ดีครับน้องนะโมเห็นยังครับมื้อนี้ เห็นยังครับ
เทปลาลงกันไอ้เท
เปลี่ยนเปลี่ยนกะละมังปลาครับ เปลี่ยนบ่อเพาะปลา จากปลาที่ค่อยๆเอาน้ำเข้าก่อน
จังไหน
น้ำกะละมังดำเข้าไปในหันก่อน อ่าจากที่อนุบาลปลาได้
เขาจังไหน
สองอาทิตย์แล้วครับ บ่อเพาะสีแดง
หาหน้ามาใส่อีกลูก
นี่แม่จังซี่แม่
หาหน้ามา
ค่อยๆจังซี่บ่อ่าบ่ต้องเขย่าแห้งนี่ค่อยๆแบบนี้ค่อยๆแบบนี้ อ่าน้ำมันสิเน่าครับเพราะว่าค่อยๆค่อยๆเออนี่ค่อยๆเอามือเอามือขานี้ออกเอามือขานี้ออก นี่ปลาน้อยๆครับปลาน้อยๆอู้พุ่นน่ะปลา
ลงมา
ปลาเล็กหลายครับนี่ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นน่ะ ปลาน้อยครับกำลังสิออกสู่กะละมังใหญ่ได้ใส่ซี่ให้มันกันน่ะตัวปลาอยู่ไส
นี่นี่
เฮ้ย
ทั้งหลายเลย
อืดหลายครับ
ตอนนี้ออกใบนี้ออก
อืม บ่ต้องเอาออกก็ได้
เป็นหยัง
ค่อยๆเทลงให้ปลามันออกหมดก่อน น้ำมันสิเน่าครับเพราะว่ากะละมังมันน้อย ค่อย ต้องเปลี่ยน
ลงดู
เปลี่ยนกะละมัง ให้มันใหญ่ขึ้นครับบ่อเปลี่ยนบ่อเปลี่ยนบ่อ ปลากำลังออก ใส่กะละมังดำเลี้ยวหายากเด้อครับบัดนี้
นี่นี่ นี่ดีตัวผู้
ใส่ตัวผู้อยู่ไส
อ่าพอมันพอมันอะไรพอมันไม่ได้ขี่ไป
นี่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 พอครับพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพอออกมา
จับเลยบ่มือจับเลย
บ่บ่บ่ต้องจับก็ได้มันออกเอง
พอมันออกไปเลย เอามันขี่มันขี่
อืมนั่นแหละนั่นนี่ขี้นี่คือเอาทิ้งครับ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมีปลาบ่ครับมีปลาบ่
แต่บ่มีดอก
บ่บ่บ่ต้องบ่ต้องครับ อืมเดี๋ยว
ไปทิ้ง
มึงก่อนครับมีปลาบ่ต้องไป ต้องค่อยๆตักออกน้ำ
ลูกปลา
ปกติใส่สลิงครับสลิงดูดออก อาจจะมีปลาหน่อยติดอยู่สิค่อยๆมึง
แม่นดิ
ทิ้งเลยบ่ได้ครับนี่มีปลาหน่อยอยู่
แม่นดิ
อาจจะมี
ไหนมาเบิ่งเลยกัน
นี่ครับเปลี่ยนน้ำน้ำมันเน่า
ไหนมาเบิ่งไง เหม็น
วิธีการ เปลี่ยน
นี่ดิไม่ลูกกู
บ่อเพาะปลาอนุบาลปลาไปเอาแนวไปแนวตักมาไป
เทลงเลย ตักอ่ะ
อ่าแนวตักหน่อยๆมาปึ๊บนี่ค่อยๆอ่ามีลูกปลาอยู่ครับถิ่มเลยบ่ได้เด้ปกติที่เอาสลิงครับสลิงดูดขี้ฝุ่นออกก่อนขี้ปลา
มันมีดอกลูกปลาอยู่
แต่ยังบ่ทันได้เตรียม อ่า มื้อนี้เปลี่ยนก่อนสิเอากะละมังนี่นะครับนะไปเพาะคูต่อไป
มาเบิ่ง มิน
น้ำเน่าครับคันบ่เปลี่ยนน้ำมันสิเน่าครับปลาก็สิตายต้องเปลี่ยน
เฮ็ดจังได หาหมูเฮ็ดจังได
นี่ครับ
เฮ็ดจั่งใด นั่นมันต้องเฮ็ดเอาไปเก็บไว้อ่อนมันว่า
ทิ้งไว้จนปลาใหญ่ครับกะละมังนี่คันถ้ามันเหม็นมันหยังก็ค่อยๆเติมน้ำไปทีละแก้วสองแก้วนะครับเนาะ ให้อาหารทุกมื้อครับที่สำคัญ